ครับ สวัสดีครับ <coughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ โรงงานหจก.วิรศักดิ์โลหะภัณฑ์นะครับ ก็คือเป็นโรงงานปั๊มเหรียญวัตถุมงคล ซึ่ง น้องชาเองได้มอบหมายให้ได้ทำงาน เหรียญเม็ดแตงของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เหรียญยันดวงนะครับของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ วันนี้ มา คุยถึงเรื่องมวลสารที่ ได้ไปหลอมมาเมื่อเช้านี้ที่เป็นแท่งมานะครับ แล้วพอมาถึงโรงงานเนี่ยเราก็เอาแท่งนั้นแหละมารีด พอมารีดเป็นแผ่นเสร็จเราก็มาตัด เป็นแผ่นอย่างนี้เพื่อที่จะ หลอมลงไปใน เบ้าแต่ละเนื้อ ซึ่งแต่ละเนื้อเนี่ยจะมี ทองทิพย์ <coughs> ทองแดงแล้วก็เนื้อชนวน นะครับส่วนตัวที่เป็น เนื้อเงินกับทองคำเนี่ยเราก็จะตะไบเป็นผงใส่เข้าไปให้มีมวลสารแต่เราอาจจะใส่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดใส่เยอะไปเนี่ย มันจะไปทำให้เนื้อทองคำมีส่วนผสมเข้าไปเดี๋ยวจะเกิดเข้าใจผิดว่าเป็นทองผสมหรือว่าเงินผสมไปอย่างนี้ฮะก็คือจะใส่ให้เป็นมวลสารไปนะครับ
วันนี้เราก็จากแท่งใหญ่นะฮะ เราก็ทำมาเป็นแผ่น พอเป็นแผ่นแล้วเนี่ย เราก็ซอยเป็น9ท่อนขนาดนี้ฮะ ผมจะทิ้งไว้กับพี่หลอด1ท่อนเพื่อที่ว่าจะไปกระจายเป็นมวลสาร
ใช่ครับ
ของน้ำแตงกับ น้ำดวงนะฮะ
อือฮึ
ขอเพื่อนๆฝากติดตามผลงานเม็ดแตงชนะจนนะฮะแล้วก็ยันดวงหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ สำเร็จชนะจนเนี่ยจะมีพิธีปลุกเสกวันที่ 18 มีนา 2564 ที่วัดหนองสะเดานะฮะคือจะมีหลวงพ่อสุธรเนี่ยเป็นประธานนะฮะขอ ให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับนุ่นสำเร็จชนะจนนะฮะ เราพยายามเต็มที่หาแต่สิ่งที่ดีให้กับเพื่อนๆไม่ว่าจะอาจารย์แก่มวลสารเราต้อง
พิถีพิถัน
พิถีพิถันให้ดีที่สุด
อือฮึ
ไม่ว่าจะกล่องเนาะ
ใช่ครับ
กล่องเป็นของ วินสัน
ครับ
มวลสาร แล้วก็เกจิพอหลังจากนี้เราจะไปนิมนต์อาจจะไม่ได้ครบตามที่เราตั้งใจไว้เพราะอาจจะเป็น แต่จากสถานการณ์โควิด เราก็จะทำให้เต็มที่นะรุ่นนี้รุ่นชนะจนนะ เราจะทำให้ ชนะใจ เพื่อนๆให้ได้นะ ด้วยหัวใจของพวกเรา ทีมงานทุกคนนะ ขอบคุณมากๆฮะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ